สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีวิธีนะคะแก้พืชใบเหลืองนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นต้นพริกต้นนี้นะคะจะมีใบเหลืองนะคะอ่านี่ค่ะ ไม่ติดดอกติดผลนะคะใบก็จะเหลืองเหลืองนะคะเป็นจุดๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะนี่ค่ะ วันนี้นะคะแม่วีก็จะมีวิธีนะคะจะมาบำรุงนะคะต้นพริกต้นนี้นะคะ ใบเหลืองๆแบบนี้นะคะให้กลับมาเขียวงามนะคะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมมาดูต้นพริกต้นนี้นะคะจะมีใบที่เขียวนะคะแล้วก็นะคะจะติดดอกติดผลมานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เริ่มจะติดผลแล้วนะคะแล้วก็จะติดดอกแล้วนะคะนี่จ้ะ เพราะว่าต้นนี้นะคะสมบูรณ์นะคะไม่มีใบเหลืองนะคะใบสมบูรณ์มากเลยค่ะใบเขียวงามนะคะลำต้นก็แข็งแรงนะคะติดดอกติดผลมานะคะ แล้วมาดูต้นนี้นะคะจะมีใบเหลืองนะคะคุณผู้ชม แล้วจะสังเกตต้นนี้นะคะจะเป็นใบเหลืองนะคะแล้วก็จะไม่ติดดอกติดผลเลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็มีวิธีแก้นะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะสูตรง่ายๆนะคะที่จะบำรุงต้นไม้ของเรานะคะให้กลับมาเขียวงามได้นะคะคุณผู้ชมแม่วีก็ใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนมนะคะนมจืดเลยค่ะคุณผู้ชมนมจืดก็จะมีพวกแคลเซียมนะคะเพิ่มธาตุอาหารในดินให้กับดินนะคะทำให้ดินดีนะคะแล้วก็ทำให้ต้นพืชแข็งแรงเขียวงามนะคะ ต่อไปจะเป็นผงชูรสนะคะในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะทำให้พืชเขียวงามนะคะติดดอกติดผลไวนะคะแก้อาการใบเหลืองนะคะแล้วก็ยังบำรุงรากนะคะนี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำปูนใสนะคะน้ำปูนใสนะคะก็จะช่วยป้องกันเชื้อรานะคะโรคทางพืชนะคะเชื้อรานะคะใบเหลืองนะคะใบจุดใบดำนะคะแก้ได้เลยค่ะน้ำปูนใสได้มายังไงนะคะก็นำปูนแดงนะคะที่คนแก่เขาเคี้ยวหมากนะคะนำมาใส่ในขวดแบบนี้นะคะแล้วก็เติมน้ำนะคะแล้วก็เขย่านะคะแล้วก็ตั้งไว้จนตกตะกอนนะคะกลายเป็นน้ำปูนใสแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินธาตุเหล็กนะคะ ทำให้ต้นพืชแข็งแรงป้องกันโรคพืชต่างๆนะคะคุณผู้ชมบำรุงดินให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะสิบลิตรค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะให้ผู้ชมนะคะนำนมจืดนะคะหนึ่งกล่องเลยค่ะนะคะตัดแล้วก็ผสมไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะหนึ่งกล่องเลยจากคุณผู้ชมนะคะจากนั้นก็ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะผสมไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปูนใสนะคะอ่าสองช้อนโต๊ะนะคะ คนผสมเลยค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำไปนะคะผสมในน้ำเปล่านะคะสิบลิตรค่ะ คนผสมเลยนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะตักใส่บัวรดน้ำเลยค่ะ นำไปราดรดต้นพืชเลยนะคะต้นพืชที่ใบเหลืองนะคะก็จะกลับมาเขียวงามนะคะบำรุงดินด้วยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ใช้นะคะบำรุงต้นพืชนะคะที่เป็นใบเหลืองแบบนี้นะคะต้นพริกนะคะให้กลับมาเขียวงามนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ต้นพริกนะคะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเราก็บำรุงเลยค่ะพืชผักสวนครัวของคุณผู้ชมนะคะ มีต้นพริกมีต้นมะเขือคุณผู้ชมก็บำรุงเลยจ้านี่จ้ะบำรุงเลยนะคะ ราดรดไปเลยนะคะ ดินดีนะคะต้นพืชของเราก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงเขียวงามนะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปบำรุงต้นพริกได้เลยค่ะ พืชใบเหลืองต้นพริกใบเหลืองนะคะจะกลับมาเขียวงามนะคะติดดอกติดผลแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ